จากอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยถึงเมืองในตำนานอย่างอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่นี่ถือเป็นหนึ่งในไม่กี่เมืองในประเทศที่วิถีแห่งจักรยานคือวัฒนธรรมของเมืองถือเป็นอัตลักษณ์โดดเด่นอย่างหนึ่งของชาวลับแลมาตั้งแต่สมัยอดีต เมื่อผ่านประตูเมืองเข้ามาภาพที่พบเห็นกันจนชินตาก็คือบรรยากาศการใช้จักรยานในชีวิตประจำวันตั้งแต่ลูกเล็กเด็กแดงกระทั่งผู้ใหญ่วัยชรา แต่ที่แปลกตาก็ตรงที่จักรยานเกือบทุกคันในเมืองแห่งนี้ทรงและสีเดียวกันตามสีประจำเมืองอีกทั้งจักรยานทุกคันที่นี่ติดป้ายทะเบียนไม่ต่างจากรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ เหตุที่ทำให้ลับแลคือเมืองแห่งจักรยานได้อย่างวันนี้นั้นก็เพราะการส่งเสริมอย่างจริงจังจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเทศบาลตำบลศรีพนมมาศที่ต้องการรักษาอัตลักษณ์ของเมืองในอดีตด้วยการฟื้นวัฒนธรรมจักรยานร่วมกับชาวเมืองกระทั่งเป็นกระแสและเกิดพฤติกรรมการใช้จักรยานกันอย่างกว้างขวางตามชุมชนองค์กรหน่วยงานต่างๆมาจนปัจจุบัน
เมื่อสัก40 ปีที่แล้วเนี่ย ลับแลมันเป็นชุมชนที่ ไม่รู้ว่าใครก็ อยากจะมาใครก็รู้จักเมืองลับแลในฐานะเมืองแม่ไม้มันมีอารยธรรมที่มันหลากหลายพอสมควรว่าทำอารยธรรมต่างๆที่มีความรู้สึกเราภาคภูมิใจแต่เราอาจจะมองข้ามไปมันหายไปนี่มันคือเป็นจุดแรกที่ทำให้เรามีความคิดว่าเมื่อเราเป็นนายกที่นี่แล้วเนี่ยมันน่าจะทำยังไงก็ได้ให้ลับแลของเรามันกลับฟื้นเหมือนที่เราเคยเห็น ลับแลเนี่ยมันมีวิถีของมัน ก็เลยมีการตั้งทำแผนเกิดขึ้นก็คือทำโครงการสร้างบ้านแปลงเมืองให้เขาได้เห็นเป็นรูปธรรม ผมก็สร้างซุ้มประตูเมืองขึ้นมาโดยความร่วมมือจากกรมศิลปากรสร้างสิ่งที่มันเป็นอัตลักษณ์ขึ้นมาสร้างสถาปัตยกรรมประติมากรรมขึ้นมาในส่วนของตำนานเมืองใหม่สร้างคอนเซปต์ขึ้นมาเมืองลับแลเขตห้ามพูดโกหกวันหนึ่งพอผมสร้างอะไรขึ้นมาได้เยอะแยะแล้วจิ๊กซอว์มันมีไม่รู้กี่ตัวจักรยานคือจิ๊กซอว์ตัวหนึ่ง จากโครงการสร้างบ้านแปลงเมืองลับแล ก็เลยมีการประชาคมชาวบ้าน ทุกชุมชน ทุกคนเอ้ยเห็นดีด้วยโดยมาออกแบบจักรยาน ก็เลยได้เห็นจักรยานอย่างที่เห็นเนี่ย เป็นจักรยานเหมือนสมัยเก่าแต่เป็นสีเหมือนสมัยใหม่เขียวเหลืองโมเดิร์นวัยรุ่นขี่ก็ไม่อายใคร มีความรู้สึกเอ้ยมันเป็นสีมันประทับใจอ่ะคนเฒ่าคนแก่เห็นก็เอ้ยมันเป็นทรงเหมือนจักรยานตัวเมียสมัยก่อนใช่ไหม เป๊ะเลย มันก็ ขี่กันได้ มันเป็นเขาเรียกจักรยานร่วมสมัย เราไม่ได้ให้กับทุกบ้านนะเราให้เฉพาะบุคคลที่เข้าร่วมโครงการเอาสมัครใจก่อนมีเงื่อนไขอยู่3เรื่อง 1เอาไปแล้วห้ามขายนะ2ดัดแปลง อย่างอื่นไม่ได้นะเว้นแต่ไปเสริมเป็นกระจกมีอะไรอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ไปทำสีใหม่ทำอะไรไม่ได้3เอาไปแล้วถ้ามีธุรกรรมในเขตเทศบาล1กิโลกว่า1กิโลครึ่งเนี่ย คุณต้องขี่นะมันเยอะมันสับสนเนาะก็เลยเอาป้ายทะเบียนเป็นหลักก็ทำเหมือนมอเตอร์ไซค์แต่ใช้ชุมชนเป็นหลักอย่างเช่นชุมชนตลาดแรกผมก็ตอล้อเลย บ้านเลขที่เอาบ้านเลขที่สมมติบ้านเลขที่ผม162ก็ตอล้อ162อย่างเงี้ยแต่ถ้าในส่วนของราชการที่เข้ามาร่วมโครงการก็ใช้นั้นเลยเทศบาลกี่คันก็ว่าเทศบาล1 2 3อะไรก็ว่ากันไป ตำรวจก็ตำรวจ1 2 3
การสืบสานวิถีแห่งจักรยานที่ถือเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของเมืองลับแลผู้บริหารและชาวเมืองจึงให้ความสำคัญต่อการปลูกฝังลูกหลานให้รักจักรยาน จักรยานจำนวนหนึ่งจากเทศบาลจึงเข้าสู่ระบบโรงเรียนตามจำนวนความต้องการของนักเรียนเพื่อให้เกิดการใช้จักรยานในกลุ่มลูกหลานชาวลับแลเด็กๆทุกคนได้สิทธิ์ใช้แต่ไม่อาจครอบครองเพราะจักรยานทุกคันคือมรดกที่จะตกทอดไปถึงน้องๆของพวกเขาเพื่อช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมจากรุ่นพี่ๆต่อไป
วันนี้เราก็ขออาสาสมัครจากนักเรียนคนที่อยู่ในเขตใครต้องการขี่จักรยานมั่งพ่อแม่ที่ต้องอนุญาตด้วยนะเพราะเด็กนักเรียนบางคนพ่อแม่มาส่ง ก็ต้องคุยกับพ่อแม่เขาเอาไหมหน่วยก้านพอสมควรขี่ได้แล้วนะแต่ไม่ใช่ให้ เมื่อคุณอยู่ป.5 สมมติวันนี้ คุณเอาจักรยานไปคุณต้องขี่ทุกวัน แต่ถ้าจบป.6 ปั๊บไม่ต่อม.1 ขอจักรยานคืน อยู่ม.3 จบม.3 ขอจักรยานคืนให้รุ่นน้องต่อไป
เด็กเขาก็ตื่นตัวเขาก็จะเอามาโรงเรียนกันทุกวัน ปั่นมากันเป็นแถวๆอะค่ะ และอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือมัคคุเทศก์น้อย เป็นชมรมที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ เป็นหลักสูตรการสอนท้องถิ่น ก็คือจะใช้มัคคุเทศก์เนี่ยปั่นจักรยานดูเส้นทางเพื่อที่จะนำนักท่องเที่ยว มาเที่ยวฟื้นวิถีของลับแลค่ะ และอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมออกกำลังกาย
สิ่งที่เทศบาลทำควบคู่กับการสร้างคนให้มีวินัยต่อการใช้จักรยานก็คือการสร้างองค์ประกอบที่ครอบคลุมสำหรับเมืองแห่งจักรยานด้วยการออกแบบแล้วกำหนดเลนจักรยาน ป้ายบอกทาง จุดจอดจุดแวะพักและบังคับใช้กฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดกับรถยนต์และรถจักรยานยนต์เพื่อให้เอื้อกับการใช้จักรยานภายในเมืองมากที่สุดเพราะเมืองแห่งนี้ไม่มีนโยบายขยายถนนมีแต่ความคิดที่ว่าจะทำอย่างไรจะขยายความรู้ความเข้าใจเพื่อให้คนหันมาใช้จักรยานและทำให้จักรยานอยู่ร่วมกับรถประเภทอื่นอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยปลอดภัยและไม่แปลกแยก ด้วยวิธีคิดนี้เทศบาลร่วมกับหน่วยงานด้านจราจรและชาวเมืองจึงช่วยกันส่งเสริมประยุกต์เอาจักรยานไปใช้ในทุกกิจกรรมของเมือง
ต้องหากิจกรรมเสริมต่อเนื่อง เอาจักรยานออกมาทำกิจกรรมแม้แต่ในกีฬาพื้นบ้าน เกือบทุกชนิดก็ใช้จักรยาน มีการรวมกลุ่มชุมชนรวมกลุ่มชาวบ้านรวมกลุ่มอะไรตอนนี้มีเยอะแยะมากเลยถ้า ผู้บริหารไม่เริ่ม ถ้าข้าราชการไม่ตามประชาชนอย่าหวังผมเชื่อว่าตอนนี้มันกำลังเริ่มได้ละหลายๆส่วนประชาชนเริ่มมีจิตสำนึกขึ้นมา ผมเห็นหลายๆที่นะ หลายๆชุมชนที่มันเกิดจากเพียงแค่ 2-3 คัน วันนี้มันแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆจาก2คันเป็น4คันเป็น10คัน20คัน30คันบางกลุ่มตั้งเยอะแยะตอนนี้ นั่นผมก็ยังมีความเชื่อว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นจุดที่ เป็นแก่นที่ทำให้มันยั่งยืนได้
ทางจราจรก็ไปที่ศูนย์
นอกจากจักรยานจะเป็นยานพาหนะหลักของนักเรียนและชาวบ้านตามชุมชนต่างๆแล้ว หน่วยงานในพื้นที่ อาทิสถานีตำรวจ สาธารณสุข โรงพยาบาล ธนาคาร ไฟฟ้า ไปรษณีย์ ต่างก็ใช้จักรยานทั้งที่สำนักงาน และออกปฏิบัติงานในพื้นที่
โดยปกตินี้ตำรวจโรงพักเรานี่จะจัดสายตรวจรถยนต์สายตรวจรถจักรยานยนต์และสายตรวจเดินเท้าคอยตรวจตราในพื้นที่รับผิดชอบหลังจากที่ได้ รับมอบจักรยานมาสามารถเอาไปเสริมตรงจุดสายตรวจเดินเท้าเข้าไปตามซอกซอยมันสะดวกกว่าจักรยานยนต์สะดวกกว่ารถยนต์มาก
ครับ เป็นไงขายดีไหมพี่
สามารถจะไปพูดคุยกับชาวบ้านได้สะดวกยิ่งขึ้นในฐานะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมด้านการจราจร มองในเรื่องนี้ว่า ได้ประโยชน์หลายทางหนึ่งเป็นการประหยัดพลังงานน้ำมันอย่างนี้เป็นต้น ในเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน การใช้รถถนนของจักรยานสองล้อเนี่ย สามารถลดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดี
ในฐานะที่เราเป็นประชากรของเทศบาลศรีพนมมาศเราก็จะมี การให้เจ้าหน้าที่มีส่วนร่วมในโครงการก็คือกิจกรรมการใช้จักรยานในการติดต่อประสานงาน ในมิติของการส่งเสริมสุขภาพนะครับมิตินี้ นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เขามีกิจกรรมมีแผนงานโครงการที่เกี่ยวข้องเช่นการไปเยี่ยมบ้าน เราก็ให้ใช้จักรยานหรือว่าเป็นแผนงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมป้องกันโรคนะครับเช่นการไปสำรวจลูกน้ำยุงลายนะครับอันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีทีมงานไปเยี่ยมอสมแล้วก็ใช้จักรยานไป
วันนี้เราต้องการอยากให้ศรีมาศเนี่ยเป็นจุดแกนและมีเครือข่ายรอบไปหมดเลยนี่น่าจะเป็นเครือข่ายสำหรับทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวไม่ว่าอะไรทุกๆอย่างนะครับ ไอ้เมืองแห่งจักรยานเนี่ยก็เช่นเดียวกัน มันน่าจะเกิดกำเนิดมาจากจุดศูนย์กลางตรงนี้แต่ในอนาคตอยากให้มันแพร่ขยายไปทั่วเหมือนกัน ถ้ามันเกิดกระแสได้เป็นกระแสเดียวกันทั้งหมดนะผมว่า มันน่าจะทำให้อุตรดิตถ์มันน่าจะดีขึ้นมากมายมหาศาล
จากเพียงต้องการฟื้นคืนวัฒนธรรมจักรยาน ถึงแนวคิดการสร้างเครือข่ายจักรยานตามตำบลต่างๆ เพื่อให้ครอบคลุมทั้งอำเภอมากยิ่งขึ้นของเทศบาลตำบลศรีพนมมาศ แน่นอนว่าการฟื้นคืนวัฒนธรรมจักรยานของชาวลับแลย่อมส่งผลดีตามมาในมิติอื่นๆ ทั้งสุขภาพ ปัญหาการจราจร และสิ่งแวดล้อมเมือง แต่หากว่ากันที่มิติความยั่งยืนแล้ว ชัดเจนว่าเมื่อจักรยานได้แทรกซึมอยู่ในความคิดและพฤติกรรมของชาวลับแลแล้ว ก็ยากจะถูกกลืนหายไปอีกครั้ง จากต้นแบบเมืองจักรยานทั้งที่ด่านซ้ายและลับแลผู้คนจับจักรยานด้วยความรักมากกว่าความจำเป็น ทั้งรักในจักรยานและรักเมืองที่พวกเขาอาศัยอยู่ เกิดเป็นวิถีสัญจรในชีวิตประจำวัน การสร้างชุมชนหรือเมืองให้เป็นพื้นที่ของการสัญจรด้วยจักรยานจำเป็นต้องสร้างพลังความร่วมมือจากคนกลุ่มต่างๆในเมือง รวมถึงองค์ประกอบอื่นๆ แต่หัวใจสำคัญที่ชาวด่านซ้ายและชาวลับแลทำให้เห็นแล้วว่าการปั่นจักรยานไม่ใช่เรื่องยากแต่การรักที่จะปั่นดูจะเป็นความท้าทายต่อความคิดและพฤติกรรมเดิมของเรามากกว่า เพราะสุดท้ายแล้วเมืองจักรยานไม่ใช่เรื่องของจักรยาน แต่คือเรื่องของคนที่ตัดสินใจเลือกใช้ยานพาหนะในชีวิตประจำวัน เพียงแต่ที่ผ่านมาจักรยานคือทางเลือกหนึ่งที่ยังมองไม่เห็นผลเสียใดๆ ทั้งต่อตัวเราและเมืองของพวกเรา
ผมชอบนะครับสองเมืองเลยอะฮะโอ้อยากจะไปปั่นจักรยานที่นั่นจังเลยทั้งเมืองด่านซ้ายแล้วก็เมืองลับแลถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราย้อนกลับไปนิดนึงครับเพราะว่าเริ่มต้นสารคดีที่ไปที่เมืองทดลองของเราที่จังหวัดเชียงใหม่ อยากจะให้อาจารย์ช่วยวิจารณ์ครับเรื่องการจัดวางระบบขนส่งมวลชนโดยเฉพาะสี่ล้อแดงเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ทีนี้ ผมว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยซึ่งเขาเริ่มคิดกันว่าจะแก้ไขปัญหาจราจรยังไงเนี่ย ผมว่าคนเชียงใหม่เนี่ยก็คิดไป หลายวิธีนะครับในการคิดระบบขนส่งทางเลือกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีคำตอบอันหนึ่งซึ่งผมว่าเป็นคำตอบน่าสนใจนะครับคือลองดูซิมีอะไรอยู่แล้วมาปรับใช้ ปรับรถแดงที่มีอยู่เดิมเนี่ยนะครับ ลอง จับมาสร้างระบบดู ใช่ไหมครับพอมันจะสร้างระบบปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดความสะดวกความง่ายทุกคนก็รู้ว่ามันเริ่มมีระบบเรียบคือไม่ต้องไปทิ้งรถแดงที่มีอยู่เดิมซึ่งมันเป็นภาพของเมืองเชียงใหม่ที่เป็นเมืองท่องเที่ยวมันทุกคนไปก็เห็นรถแดงก็รู้สึกเชียงใหม่ถ้ามันจัดระบบให้มีประสิทธิภาพได้มันเกิดประโยชน์ทั้งคนประกอบการเองก็อาจจะไม่ต้องวิ่งซ้ำซ้อนกัน
ฮะ
มีระเบียบง่ายขึ้นได้รายได้มากขึ้นแต่ว่าทำงานน้อยลง คนใช้คนโดยสารอาจจะสะดวกขึ้นเพราะว่ารู้ว่ามันมีระบบมีทิศทางจะไปไหนแต่ว่า เมื่อกี้ที่เราเห็นใช่ไหมครับว่ามีภาพของเส้นทาง อันนั้นคนเชียงใหม่ก็ต้องปรับตัวนะครับเพราะว่าแทนที่คุณจะให้รถแดงไปส่งที่ไหนก็ได้ คุณก็ต้องลงกันตรงนี้ครับแต่ว่าต่อไปยังไงเนี่ยผมว่าเรื่องของทางจักรยานเรื่องของทางเดินใช่ไหมครับ ท่านอาจารย์ธงชัยก็คงจะเห็นว่าตรงนี้มันต้องต่อไปอีก ระดับหนึ่งแต่ว่านี่คือการปรับระบบ แล้วผมว่าเนี่ยครับมันคือการเปลี่ยน
ถ้าเกิดระบบที่เขาพยายามทดลองอยู่นี้เนี่ยต้นแบบเนี่ยถ้าเกิดมันลงตัวปั๊บถึงหน่อยคนก็ผมเห็นด้วยอาจารย์เลยต้องเปลี่ยนพฤติกรรมก็เดินไปขี่ยานไปต่อตรงนั้นซึ่งตอนนี้เมืองก็มาช่วยละ ก็คือทำที่จอดจักรยานให้ตรงบริเวณที่สามารถที่จอดจักรยานได้โดยไม่หาย <laughs> อันนี้คือเรื่องใหญ่อันนี้คือเรื่องใหญ่
ใช่ประเด็นนี้นี่สำคัญเลยฮะ
ครับครับ
โดยไม่หายแต่ผมเนี่ยแหละฮะเป็นคนที่ปั่นจักรยานแล้วก็เห็นปัญหา คือผมเห็นสองเมืองนะครับที่เป็นเมืองต้นแบบ ทั้งลับแลแล้วก็ที่ด่านซ้าย
ทั้งสองเมืองนี่มีจุดเหมือนกันอยู่อย่างคือมีตัวผู้นำ หมอภักดีที่ ด่านซ้ายกับท่าน นายกที่ ลับแลผมว่าหลายๆชุมชนที่ผมไปยุ่งด้วยเนี่ยนะครับไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยจะต้องมีคนเนี่ยมาจุดประกายวิธีคิด เพราะฉะนั้นนายกอบตนายกเทศบาลทั้งหมดเนี่ยเป็นคนที่มีเงินอยู่ในมือเป็นคนสามารถเปลี่ยนเมืองได้ เปลี่ยนวิธีคิดของนายกอบตนายกเทศบาลเนี่ย
อืม
ไปได้หมดแหละ
ครับอย่างที่ท่านอาจารย์ธงชัยว่าก็ต้องมีคนเริ่มต้นแต่ว่าจุดหนึ่งเนี่ยซึ่งสำคัญในกรณีของทั้งด่านซ้ายนะครับกับลับแลหรือแม้กระทั่งเชียงใหม่ก็ตามก็คือกลยุทธ์ ใช่ไหมครับคือ จุดที่เราจะไปเนี่ยเราใช้กลยุทธ์อะไรแล้วผมคิดว่าในสารคดีก็ดูผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเขาพูดถึงกลยุทธ์ด้วย นะครับจะทำยังไงจะเริ่มยังไงอย่างในกรณีของด่านซ้ายนี่ก็เริ่มในโรงพยาบาล นะครับในโรงพยาบาลเนี่ยก็เริ่มเป็นคนในกลุ่มเล็กๆก่อนแล้วค่อยขยายวงแพร่ออกไปกรณีของลับแลก็เช่นเดียวกันนะครับจะเห็นว่า ท่านตัว นายกเทศมนตรีนะครับท่านก็ นะครับคิดถึงว่าจะทำยังไงทำให้ คนกลับมาใช้จักรยานใช่ไหมครับดูที่โรงเรียนเริ่มที่เด็กนะครับแต่ในที่สุดเนี่ย ผมคิดว่าความสำเร็จเนี่ยอยู่ตรงที่ว่า พอจักรยานเริ่มมีปริมาณที่มากขึ้น จนเริ่มกลายเป็นคนกลุ่มใหญ่เนี่ยตรงนั้นนะครับรถยนต์ก็จะกลายเป็นชนกลุ่มน้อยแล้วเขาจะต้องให้ความเคารพกับชนกลุ่มใหญ่ขึ้นมา ตรงนี้ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยน
ผมเคยสำรวจมาทั่วประเทศ คำว่าทั่วประเทศผมคือ11จังหวัด
ครับ
รวมกรุงเทพด้วยกรุงเทพอยู่ฝั่งธนเนี่ย ไม่ได้สัมภาษณ์นักจักรยานนะผมเรียกว่าสัมภาษณ์คนใช้จักรยาน ในชีวิตประจำวัน ก็บอกสูงสุดเขาขี่จักรยานไม่เกิน3 กิโลเมตร ซึ่งอาจารย์นพก็พูดอะในทางสั้นๆ
ต่อวันเนี่ยฮะ
ต่อครั้ง
อ๋อต่อครั้ง
ต่อเส้นทางเนี่ยก็ขี่ยานไปตลาดขี่ยานไปแบงก์ขี่ยานไปอำเภอขี่ยานไปโรงเรียนขี่ยานไปวัด ไม่เกิน3 กิโล ทีนี้พอเวลาไปภาพวาดภาพ คือพอเราพูดปั๊บเนี่ยเรานึกถึงเมืองกรุงเทพทันทีนะกรุงเทพมันต้องขี่จากบางกระเจ้าไปบางขุนเทียนพระโขนงไปพระนคร อย่างที่ท็อปกำลังอยากจะทำอยู่ ซึ่ง ผมไม่ปฏิเสธว่ามันดีนะ ผมเคยคิดอย่างนั้น ไปดูงานที่ยุโรปอยากทำอย่างนั้นนะจนทั้งมารู้ว่าเฮ้ย ทำมา20 ปีมันไม่ไปถึงไหนเลยวะ เพราะฉะนั้นต้องทำให้เกิดเนี่ย3 กิโล ตรงแถวหมู่บ้านเสนานิเวศ ทำอีก3 กิโลแถวหมู่บ้านชุมชนอะไรก็แล้วแต่นะ ปุ๊บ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 เป็นดอกเห็ดไปแล้วแล้วมาปั๊บปุ้งลากเส้นทีเดียวมันก็กลายเป็นเครือข่ายใยแมงมุมซึ่งทั้งเมืองได้ ชุมชน หน้าวัดโคนอนที่แถวภาษีเจริญในกรุงเทพเนี่ยเป็นชุมชนเล็กๆ ก็มีคนกลุ่มคนไปสร้างกระแสว่าเฮ้ย มันดีกับชีวิตคุณนะทั้งสุขภาพทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็ อาจจะเป็นกระแสของจักรยานด้วยเขาก็ซื้อไอ้แนวคิดนี้ไป ตอนหลังเนี่ยเขาตั้งเป็นกลุ่มเป็นสหกรณ์เล็กๆสหกรณ์กองทุนซื้อจักรยาน ชาวบ้านก็บริจาคไม่บริจาคให้คนละ20 บาทต่อเดือน30 บาทต่อเดือนจนทั้งเป็นกองทุนและ ลูกบ้านเนี่ยก็มาเอาเงินนี้ไปซื้อจักรยานได้ อาจจะไม่เสียดอกเบี้ยนะก็ทำให้เกิดหมุนเวียนขึ้นเนี่ยเขาเริ่มของเขาเอง และตอนนี้ชุมชนข้างๆก็อยากทำอย่างนั้นบ้างมันศึกษาดูงานเฮ้ยดีนี่หว่าอยากทำอย่างนี้
อืม ครับ
คือ
อืม
ผมว่าอันเนี้ยมัน ในแง่คิดผมนะผมว่า
ครับ
มันสละสลวยที่มันเกิดขึ้นจากพวกเขาเอง แล้วผมคิดว่าโอกาสยั่งยืนมันสูง
แล้วอย่างที่เมืองลับแลที่เขาแจกเลยอะครับให้กับคนตามบ้านต่าง
อันนั้นมันได้เกิดขึ้นเร็วแล้วก็เห็นผล ตรงนี้มันมีแนวคิดอยู่สองอย่าง ถ้าเปลี่ยนตัวนายกเทศแล้วมันจะเป็นอะไรไปไหม จะมีการเปลี่ยนไหม กับวิธีคิดหนึ่งก็คือว่าพอแจกไปแล้วเนี่ยทุกคนใช้แล้วติด พอติดแล้วเนี่ยใครจะมาใครจะไปไม่สนแล้วผมก็ใช้ผมต่อไป แล้วถ้ามันติดถึงระดับจุดหนึ่งเนี่ยนายกเทศคนใหม่ถือว่าคนนี้ไม่ได้เลือกตั้งนะผมหวังให้ท่านได้เลือกตั้งนะ
ๆครับ
แล้วกลับมาใหม่คนอีกคนใหม่มาเนี่ยแล้วมันเป็นกระแสสังคมมันเป็นความต้องการของเขาคุณบอกผมไม่ให้แล้ว มันเป็นไปไม่ได้หรอก ของมันดีแล้วคนต้องการก็ต้องให้
แล้ววันนี้ชัดเจนครับสำหรับคนที่ชอบและรักในการปั่นจักรยานรวมถึงคนที่ ไม่เคยคิดว่าอยากจะลองปั่นจักรยานผมว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดฟังแล้วน่าจะลองดูนะฮะอาจารย์
ครับ
เนาะคืออย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราเหมาะสมกับอะไร
ครับ
แล้วมันดีต่อตัวเองดีต่อสุขภาพทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจอย่างแน่นอนรวมถึงถ้าเกิด มีท่านไหนนะครับที่เป็นผู้บริหารบ้านเมืองผมว่าเรื่องราวของจักรยานเป็นเรื่องที่ตอนนี้หลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการแก้ปัญหาการจราจรได้ดีมากๆก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมรายการผมได้ข้อคิดเยอะมากๆแล้วก็จะนำเรื่องราวเหล่านี้นะฮะไปบอกต่อ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ประโยชน์ด้วยขอบคุณนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของรายการปฏิบัติการเปลี่ยนเมืองพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ